คาเฟ่น้องหมาเข้าได้โซนเขาใหญ่ หลังจากขี่ม้าออก trail เสร็จหมอก็มาทานอาหารที่นี่ครับ
พจมานก็มาด้วย
ที่นี่ชื่ออะไรลูก
Embrace Brunch and Moment
เก่งมากลูก มาขี่ม้าตั้งแต่7โมงเช้าครับ กาแฟก็ยังไม่ได้กิน ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
เอาแล้วป้ารออะไรอยู่ทำไมไม่กินนะ
ก็ป๊ามารอกินร้านนี้ไงลูก มีทั้งกาแฟ มีทั้งเซตอาหารเช้าดีๆ แบบนี้ ตอนสั่งอะคือหิวมากครับ เพื่อนหมอที่มาด้วยเซตหนึ่งแบ่งกัน 2 คน แต่หมอกับแม่พจมานเนี่ยจัดไปเลยคนละเซตจุกๆ แถมกินกันหมดด้วยนะ กินเสร็จหมอก็พาพจมานออกมาเดินเล่นครับ มีน้องหมาที่มาก่อนพจมานหนึ่งตัว คุณแม่เขาถามว่าน้องชื่ออะไร น้องชื่อพจมานครับ อุ๊ยน่ารักจังเลยของพี่ชื่อชายกลางดีกว่าอย่างนั้น จริง ๆ ของพี่เขาอะชื่อทงแบกนะครับ ทงแบกเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสโอปป้ามากๆ พอเห็นสาวทงแบกก็แปลงร่างเป็นสิงโตธงเตรียมออกล่า แต่เรื่องราวไม่เป็นดังใจ แป๊บเดียวสิงโตกลายเป็นน้องแกะให้พจมานล่าซะงั้น ที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่หมา แต่เขาเรียกว่าตัวพจมาน ซึ่งพจมานเนี่ยแปลว่าอิสระ พจมานจะเป็นอะไรก็ได้ เหอะพี่พจน์หยุดวิ่งได้แล้ว พี่ธงเขาเวียนหัว อย่างที่เห็นนะครับที่ Embrace เนี่ยสวนเขาสวยมาก การพาน้องหมามาที่เนี่ยเราก็ต้องดูแลให้ดีครับ เหมือนกับร้าน Pet Friendly อื่นๆ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้พร้อม สายจูงรถเข็นกระเป๋าถุงเก็บปุ่งและอย่าให้ลูกเราเนี่ยคลาดสายตาครับ หมออยากให้คนรักหมาช่วยกันครับ
ช่วยๆกันพจมานจะได้มีที่วิ่งเล่นเยอะๆ